เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๋าเอากระบะผ่อนถูกสภาพสวยมาให้อีกหนึ่งคันนะคะ กับรถเข้าใหม่ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu X Series นะคะ ปี 2016 ไมล์น้อยนะคะ มาอยู่ที่ 160,000 กิโลเมตรนะคะ รถบ้านมือเดียวนะคะ บวกกับสภาพรถโครงสร้างเดิมๆนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามองหาความคุ้มค่า แล้วอยากได้กระบะขับสักหนึ่งคัน และเป็นตัวท็อปนะคะ ราคาผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 กว่าบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับรายได้และเครดิตลูกค้า คันนี้นะคะจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเพชรยนต์นั่นเองค่ะนะคะสำหรับ FC น้องจ๊ะจ๋าท่านเก่าท่านใหม่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ มองหากระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ แล้วโจทย์คือผ่อนถูกหรือจะซื้อสดนะคะ รถของน้องจ๋าพร้อมขับแล้วนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม วันนี้จ๋าเอามาเสิร์ฟแบบจุกๆเลยนะคะ ยังไม่ติดจองนะคะคันนี้เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รุ่นนี้ก็ได้ในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running นะคะ มาพร้อมฝากระโปรงเหลี่ยมสันยังคมเหมือนเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ของในรุ่น X Series นะคะ คันนี้ทะเบียน 1 ทพเท่าวแหวน 2636 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้านัดดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ ก่อนที่จะนัดดูรถนะคะ สอบถามน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะคะ โทรเข้ามาก่อนว่ารถคันนี้ไปหรือยังนะคะ เพราะว่ารถค่อนข้างจะสภาพสวยแล้วก็เดิมๆนะคะ แน่นอนเลยว่านะคะว่าต้องไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้ มาดูความสวยความเดิมนะคะ ของแก็บด้านข้างหรือว่าด้านข้างฝั่งซ้ายนะคะ ดูคิ้วนะคะ ตัวโป่งซุ้มล้อหรือว่าตัวแก็บด้านข้างนะคะ ตัวรถไม่มีช้ำไม่มีชำรุดสวยๆเดิมๆเลยนะคะล้อแม็กก็เช่นกันนะคะ เป็นล้อแม็ก standard โรงงานเลยนะคะ ดิสหน้าดัมหลัง ซีรีส์ยาง 245/70 R16 ได้ยางยี่ห้อ Bridgestone ยางปี 2022 ดอกยางลึกๆเหลือๆนะคะ คุณลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยค่ะนะคะเบ้าโช้คกระบอกโช้คไม่มีการแปลงไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการตัดไม่มีการดัดนะคะ สภาพเดิมมากนะคะ มองมุม 45 องศานะคะ ของเหลี่ยมสันตัวรถและตัวสีนะคะ คุณลูกค้ามองได้เลยว่าตัวสีรถจะไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ รวมไปถึงโลโก้นะคะ ด้านข้างคำว่า Highlander นะคะ กระจกนี้เป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้าเรียบร้อย กันสาดติดให้แล้วครบนะคะ มาพร้อมฟิล์ม 3M อย่างดีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้คือพร้อมขับจริงๆ ในราคาเพียง 389,000 บาท รีบตัดสินใจนะคะ ก่อนคันนี้จะติดจองไปก่อนนะคะ มาดูเบ้าโช้คมาดูเบ้าที่จับนะคะ หรือว่าที่เปิดนะคะ เป็นโครเมียมยังสวยใสกริบอยู่เลย นี่คือความใหม่ที่น้องจ๋าอยากจะนำเสนอและ present ให้ลูกค้าได้ชมนะคะ บันไดทางขึ้นบันไดแท้บันไดเดิมติดตั้งจากโรงงาน มาพร้อม roll bar นะคะ ด้านหลังที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นกัน เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ X Series เขาจะมี roll bar ลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว เพิ่มความสวยงามเพิ่มความเท่เข้าไปอีกนะคะล้อแม็กด้านหลังนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยเบียดเช่นกัน ดอกยางนะคะ หรือว่าตัวเส้นยางเนี่ย4เส้นเป็นยางปีเดียวกัน ยางยี่ห้อเดียวกันนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คุณลูกค้าตัวรถเดิมมากค่ะ เหมือนที่น้องจ๋าบอกเลยนะคะ รถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหาย เอกสารทุกอย่างอยู่ครบนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังที่มองด้านหลังได้ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมๆเอาไปไว้ใช้งานค่ะ 10 ปีก็ไม่ขาดทุนนะคะ ทะเบียนสวยมากนะคะ232 2636 นะคะ ทะเบียนสวยมากนะคะ ใครสนใจถูกโฉลกคันนี้นะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองค่ะ มาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิม ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงด้านกันชนด้านท้าย หรือว่าบันไดทางขึ้นด้านหลังก็ไม่มีรอยชำรุดเช่นกันค่ะนะคะโลโก้ DDI นะคะ มาพร้อมคำว่า Isuzu D-Max นะ ถามว่ามีการเก็บงานสีมาบ้างไหมก็ต้องมีบ้างค่ะนะคะ แต่เป็นจุดเท่านั้นเรื่องชนหนักไม่มีให้สบายใจได้เลย ตัว liner นะคะก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะโลโก้ Isuzu นะคะ liner ไม่มีชำรุดไม่มีแตกไม่มีหนัก ไม่มีหัก ไม่ผุนะคะ ไม่รั่ว แสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอน เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะก็ถือว่าดูแลรถดีมากสำหรับรถปี 2016 ได้สภาพขนาดนี้ถือว่าน่าใช้มากๆนะคะ มาดูสะโพกซ้ายกันบ้างนะคะ สะโพกซ้ายนะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์คตัวรอยน็อตนะคะ ตรงนี้สามารถส่งบ่งบอกได้เลยว่ารถท้ายแท้ท้ายเดิมหรือไม่นะคะดูในรายละเอียดจ๋าให้ดูนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยน่าใช้มากๆคันนี้ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ยาวๆนะคะ คุณลูกค้าใครสนใจรีบติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ก่อนรถคันนี้จะติดจองนะคะ liner สภาพสวยเดิมทั้งหมดค่ะนะคะ เรื่องคุณภาพ warranty นะคะ คุณลูกค้าสบายใจได้เรื่องคุณภาพบริษัทเพชรยนต์เขา confirm เขา warranty เรื่องรถเดิมค่ะนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเห็นคลิปน้องจ๋าคลิปนี้ แล้วอยากเป็นเจ้าของนะคะ รีบติดต่อเข้ามาเลย อยากทราบคำตอบอะไรน้องจ๋ามีคำตอบให้ทุกคำถามนะคะ ตัวเบาะนะคะรุ่นนี้นะคะจะให้เป็นส่วนของตัวเบาะหนังนะ เป็นตัวเบาะหนังเลยนะคะ คู่หน้าสภาพเบาะเอาไป 95% สภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ ไม่มีรอยลุ่ย ไม่มีรอยยับเลยนะคะ นี่คือความสวยความเดิมในตัวรถคันนี้นะคะ เกียร์นะคะ manual 6 speed นะคะ พวงมาลัยแท้พวงมาลัยเดิมไม่มีถลอกนะคะ มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมนะคะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันยังไม่แกะออกเลยนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะ นี่สภาพสวยตรงนี้เป็นช่องเก็บเหรียญทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีชำรุดค่ะนะคะน็อตคานเสา A เสา B ตัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะ รายละเอียดตัวเดิม ท่อเก็บสายไฟไม่มีขาดนะคะ สีรอยแต้ม mark ยังคงเดิมเหมือนเดิมนะคะจากโรงงาน แผงประตูสวยสดใหม่นะคะ มาพร้อมโลโก้ตัว X นะคะ นี่สภาพเดิมสวยมาก ตัว cab นะคะของ X Series ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ FC ขึ้นอยู่กับจังหวะลูกค้าตามหาและมองหาอยากได้พอดีหรืออยากจะซื้อสดนะคะ รถพร้อมขับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะน็อตคานเสา B นะคะ นี่ดูได้เลยตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดสวยใสใหม่นะคะ มือลูบไปไม่มีสักมือสีไม่มีสะดุดมือนะคะท่อเก็บสาย ไฟนะคะน็อตเดิมทั้งหมดเดิมถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มาก ๆ ในราคา 389,000 บาท ถ้าใครสนใจนะคะตัว X Series โฉมนี้ และเป็นตัว cab นะคะ เอาไปไว้ใช้งานทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าจะเอาไปค้าขายนะคะ ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ นะคะ ผ่อนถูกนะคะผ่อนถูกเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วได้รถแบรนด์หลักไปใช้นะคะตัวท็อปสุดด้วยนะคะในปี 2016 นะคะนี่เนาะนะคะน้องก็จะขายรถมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น4ประตูนะคะสำหรับ X Series ตัวแคปก็เพิ่งมีเข้ามาในราคาแค่ 389,000 บาทนะคะได้ทั้งบรรทุกหนักได้ทั้งรถใช้งานได้ทั้งราคาถูกแล้วก็โครงสร้างเดิมนะคะโครงสร้างเดิมเอกสารครบทุกอย่างครบนะคะติดต่อจ๊ะจ๋าได้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เครื่อง 1.9 นะคะขนาดเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะฝาครอบเครื่องอันดับแรกเลยนะคะน้องก็จ๋าจะให้ดูก่อนว่าฝาครอบเครื่องนะคะไม่มีการชำรุดไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะเครื่องยนต์เดิมยังไม่เคยผ่านการบูตเครื่องไม่เคยแก้ไขเครื่องมานะคะเครื่องยนต์ดูใสดูสวยดูขาวซึ่งนะคะไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะรอยขี้เกลือหรือรอยผุรอยสนิมคือไม่มีเลยนะคะสภาพคือเดิม original โรงงานทั้งหมดนะคะลูกค้าดูท่อเก็บสายไฟนะคะรวมไปถึงนะคะน็อตแก้มซ้ายตัวน็อตสะโพกซ้ายหรือแก้มซ้ายด้านหน้านะคะเหล่านี้เป็นจุดสำคัญที่ลูกค้าดูรถมือสองนะคะดูยึดน็อตยึดโคมไฟหน้ารวมไปถึงแผ่นเพจนะคะไม่มีหลวมไม่มีผิดรูปนะคะไม่มีตอกใหม่แน่นอนแผ่นเพจแท้แผ่นเพจเดิมนะคะสอดคล้องกับสำเนาเล่มแน่นอนนะคะ ยาวมาในถึงส่วนของคานด้านหน้านะคะตัวน็อตนะคะดูได้เลยนะคะดูน็อตดูนี้นะคะดูคานยึดนะคะน็อตยึดคานหน้านะคะไม่มีแกะไม่มีถอดแล้วก็หม้อน้ำนะคะไม่มีรอยขี้เกลือหรือไม่มีละอองน้ำกระเด็นออกมาแสดงว่าเครื่องยนต์คันนี้ยังปกติและยังสามารถใช้งานต่อได้ยาวๆนะคะถ้าลูกค้าไม่เชื่อในน้องจ๋ารีวิวนะคะแนะนำเข้ามาหาน้องจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันค่ะมาทดลองขับมา ดูรถด้วยตัวเองได้เลยหรือจะพาช่างเข้ามาดูก็ได้นะคะแต่เรื่องโครงสร้างนะคะเรารับประกันนะคะถ้าชนหนักมาไม่ขายนะคะถ้าไม่เดิมไม่ขายนะคะลูกค้าเอาของแท้ของดีของเดิมมาให้ลูกค้าไปใช้ต่อยาวๆเท่านั้นน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรอยเม็ดอาร์คอยู่จุดเดิมทุกจุดนะคะรูตรงนี้สำคัญนะคะลูกค้าต้องดูเหมือนกันนะรูเหล่านี้ที่มีมามีไว้เพื่ออะไรนะคะมีไว้ให้เห็นว่าเวลารถชนไม่ชนเราสามารถมองตรงนี้ออกได้โดยใช้มือสัมผัสนะคะตรงนี้ฉนวนกันความร้อนนะคะไม่มีชำรุดไม่มีสึกไม่มีรอยขี้เกลือไม่มีรอยตกท้องช้างแม้กระทั่งรอยหนูแทะก็ไม่มีให้เห็นเลยนะคะสติกเกอร์คำเตือนนะคะต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะคะเพราะฉะนั้นรถคันนี้นะคะสื่อสารเห็นว่าฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมด้านหน้าแท้ด้านหน้าเดิมนะคะใครสนใจนะคะสิ่งที่น้อยจ๋ารีวิวนะคะ เข้ามาดูรถก่อนนะคะก่อนเข้ามาดูรถสามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้ดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีคืนเงินเต็มจำนวนถ้าได้รถไม่สวยอย่างที่น้องจ๋ารีวิวนะคะแต่ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจนะคะโทรถามน้องจ๊ะจ๋าก่อนว่ารถคันนี้ยังอยู่หรือไม่นะคะก่อนที่จะติดจองนะคะฝากไว้ด้วยนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเดินทางมาน้องจ๊ะจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะเตรียมเอกสารรอที่บ้านนะคะเรื่องผ่านแล้วค่อยลงมารับรถหรือไม่สะดวกเดินทางมารับรถน้องจ๋ามีบริการส่งรถสไลด์ให้มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงคอย support ลูกค้า1 ปีเต็มทั่วประเทศ นะคะและมีภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนส่งมอบเป็นรถพร้อมขับลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมซื้อจบครบในที่เดียวที่เพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ